สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ค่ะ ทำการบ้าน
ทำบ้านกันนะคะ ขออนุญาตให้ดูของที่ปสามค่ะ จะยากแบบนี้ที่น้องปสองนะคะ น้องป จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาลงมือทำก่อนนะคะ
มัน
ของฉัน
มันไม่เห็นกู
เธอ เธอจะมาอยู่ข้างหลังทำไม มามานี่เดียว เราจะมาทำการบ้า
อันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ
น เพราะถ้าพวกคุณรู้ว่าหน้าแต่ละหน้ามันทำยากขนาดไหนนะ พวกคุณลองเอา
โหวตมาเลยค่ะ โหวตมา
ใช่ค่ะ โหวตมาตรงนี้นะคะคำถามคือ infinity บวก infinity ค่ะ ได้เท่าไหร่ใครตอบได้
สองอีมิตี้นะคะ เฉลยค่ะ
ยังไม่เฉลยนี่คะ เราจะเอาลง TikTok นี่ค่ะคุณ
เอาเอาเอา เอาถ่ายใหม่เลยค่ะ
ช่างมันเถอะ อ่ะ infinity บวก
โชว์
infinity
อันนี้
ให้พวกคุณมาตอบใน TikTok นะคะ
เขียนเขียนหน้าร้อยตรงไหนอะ
ขอบคุณมากค่ะ